สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox map หัวคน นั่นนั่นนั่นเองยูฮ
หัวหัวูสั่น
มันใช่หรือเปล่าไม่รู้ไป
นี่เรากระโดดมาลงมาเล่นก่อน
อย่า ไปครับทุกคน ตอนนี้มีหัวอยู่ตัวหนึ่งเราจะวิ่งไปทางนี้ ดูเหมือนว่ามันจะไม่รู้ตัวนะครับ
มัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีกตัว เราจะผ่านแล้วนะครับ เรามีสมาชิกใหม่ชื่อว่าออนะครับ
แต่ก่อนเราเสียชีวิตไปทัน
ดูเหมือนว่าแมปสองจะไม่มี อะไรเอ้ยเออแหลกสลาย
โอ้ยแหลกสัตว์โอ้ยกีตาร์โอ้ย
เจอแหลกสลายทุกคน
เจอแหลกสลายไปหนึ่งทีครับ โอ้โห คนวันนี้ไปตามเพื่อน
อ้าว ตายอีกแล้ว
โอ้ทุกคนมันเจอเราอีกแล้วเราต้องแบบเราต้องไปดูก่อนนะว่ามันมีตรงที่ว่าไงเราจะไม่เห็นเงาใช่ปะ ไม่เห็นเงา
คุณคุณคุณมาทางนี้มาทางนี้ ระวังพวกมัน พวกมันอาจจะมีส้นตีนอะไรบางอย่างคุณออกครับอ้าวตกใจหมดเลย
โอ้ยทุกคน
ตกใจหมดเลย
แล้วเราลง
ประตูพวกนี้คืออะไรอ่ะ
แบบมันแบบมันเป็นอันบันไดสีส้มๆใช่ปะ
อ๋อ เอ้ามันพาเราไปไหน
โอ้
ทุกคน
ยทุกคนทุกคน
ทุกคนตอนนี้
เอาไปก่อน
มันพาเราไปไหนไม่รู้ เฮ้ยทุกคนมาดูนี่ดิก็คือดูผู้เล่นข้างล่างนะครับ
เอา คุณคุณเข้าไปแมปปืนแล้วบอก
ผมเข้ามาแบบนี้แล้ว
ขึ้นบันไดสี คน
โอ้โหเชดโด นะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาเมื่อกี้ ยังไงก็ไม่รู้ไปคุณอ้อลงได้แล้ว ยู ขึ้นบันไดขึ้นบันได ตอนนี้เราดูกันแล้วว่าเราจะไปทางนี้ คุณอ้อรอผมด้วย เอ้ย ช่วยแล้วช่วยแล้วไม่ไม่ไม่อยาอยาอยาใครยังไม่อยากตายมันมาเป็นกลุ่มเลยครับทุกคนจังหวะนี้ I'm sorry I'm doing
เราขึ้นมาแล้ว
ไปด่านสามแล้วเหรอ
ได้
หรือว่าเราจะมาทางนี้
โอ้ my god ทุกคน ทุกคนโอ้
โอ้ทางนี้มี
my god
ตกใจหมดเลย
เอาคนขึ้นไปไหนแล้วอ่ะ
เดี๋ยว เราจะไปทางไหนไปทางนี้เหรอ
โอ้ my god โอ้
เอ้ย
my god
ตายอีกครั้ง
โอ้ my god โอ้ my god ตายอีกครั้ง เราไม่น่าจะรอเลยเนาะ
เราไม่น่าสมอร์โดเลย
ใช่เราไม่น่าจะรอ
อย่าสมอร์ดอสมอร์ด จนมันไม่ได้แค่นิดเดียวนะครับ มันจะฆ่าเราให้ถึงที่เลย
ไม่ถึงที่แดกดักคุณน่ะบ่ท่าเฮานะ ไป
โอ้ตกใจหมดเลย นึกว่าตัวไอ้เหี้ยอะไร ตอนวันนี้เราจะเล่นผ่านไหมทุกคน
นี่
เออ no เออไม่เออ I'm sorry ตายอีกครั้ง คุณอยู่ใส่
คุณอย่าพึ่งถาเฮาอยู่บันไดถาเฮาอยู่บันได
เรารอดูไปก่อน เรารอดูไปก่อนนะครับ
ปะ คุณอย่าพึ่งถาบันได
เดี๋ยวดูก่อน มาทางนี้ ทางนี้ก็มีตัวหนึ่งระวังมัน
นั่นเห็นไป คุณพาเราบอก พาเราไป
ทางนี้มีอีกตัวระวังเราต้องระวัง ตกใจหมดเลย I'm sorry คุณอ้อหายไปไหน
คุณจะขนมมา
คุณตายเหรอ คุณไปด่านไหนแล้ว
อยู่ด้านแรกเลย โอ้ โอ้ คือ
ทุกครับทุกคนเคยฟังไหมครับนี่มันจะเป็นไอเหี้ย
เกิดใหม่ซะไอ้แก
เจ้าเพิ่งลงไปเลย เจ้ากลัวครับ
โอ้ ย
ไม่อะค่ะไม่ชอบ
อืม
ตกใจหมดครับทุกคน นี่มันโตเชี่ยอะไรวะเนี่ย มึงอย่า small แด้ small แด้ มึงอย่า small แด้ มีท่าเต้นด้วย โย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 
นั่น
เต้นไปกับเล่นครับ
อืม
เออไม่
โอ้ย
คุณคุณอ้อไปหรือยังครับ
บัว
ตอนนี้เขากำลังอยู่ตรงนี้ เขาได้ลงไปแล้ว แทนที่จะไปกับขอบก็ไม่บอก แบบนี้อย่า อย่า small แด้นะครับ จะ small แด้ ทุกคนระวัง small แด้ระวัง small แด้ ระวัง small แด้จังหวะนี้ จังหวะนี้เราต้องระวัง small แด้
น่ะ
ตายอีกละ
ว่าแล้ววะ
ทุกคนเป็นกำลังใจให้เราหน่อยด้วยนะ เราด้วยนะครับ กูพูดผิดปะเนี่ย ไอ้เหี้ยกูว่า มาทางนี้ดีกว่าเพื่อน แล้วว่ามาทางนี้เออไม่ได้ดูข้างหน้าก็เลยตายเลย
ขึ้นเขาเหรอเด้อ บายบาย
เธออยู่ไหนหรือ
ขึ้นแล้วจ้าขึ้นบันไดแดงแล้วจ้า มากเลย วันนี้อัพไปหลอกตัวป่วนหนึ่งตัว แล้วเราจะ เอา
เออเออตายอีกแล้ว
โอ้ย
อย่าสมอแด
เอออย่าเพิ่งท้าเขาอยู่บันได
ไปดูช่องทางก่อนนะครับ มีทางไหนให้เราไปได้
ไป ทางนี้
ทางนั้นจริงด้วย จะขยายเข้า ไอ้เย้าอย่าสมอแด เข้ามาเลย นี่เราขยายเข้านะครับทุกคน
อะฮือเอานั่นไงบอกแล้ว
นายขยายเข้าไหม
บอ
แต่เราจะขยายเข้า
เอาคนหินเขาเราไป
ฮะ
คุณตายยัง
อย่างนี้ระวังสมอได้ด้วยนะครับเอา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  เมื่อกี้เกือบสมอแดะ ตาย ตายเลยไอ้ เอา
ขยายไปท่านใดๆอยู่
มีน้องกีตาร์ด้วยนะครับสวัสดีครับน้อง น้องกีตาร์น้องผมนะครับตอนนี้เขาเข้ามา อ๋อ อะไร
เอ้า
ฮะ ใคร จะโดดด้วยครับทุกคนจังหวะนี้ไอ้เหี้ยสูงที่มันกำลังมา ก็มาดิครับ
มามา
ไม่มีคิงคองด้วยเอ้ยไม่ใช่แล้วก็กางเกงใครที่แท้กางเกงของออย ยู มุน ตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ของการเล่นเกมหัวคน ดูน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  ดูน ดูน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  เอื้อ ดี เอ็น เอ ตรวจสอบเรียบร้อยไม่ผ่านค่ะ ไปตรวจสอบอีกครั้ง ดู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  ดูน ตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ไอ้นี่ มันเป็นส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยว เราต้องผ่านให้ได้คราวนี้ อ่ะเฮ้ย ดูเหมือนว่าเราจะไม่ผ่านเฮ้ยคิวคอง
เย่ จะไม่ม่วนหยุดคลิปแล้วนะ
อืม เอาทุกคนสำหรับคนชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง อเวนเจอร์ด้วยครับสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยครับ เพื่อเพื่อเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา บ๊ายบาย